คู่รักใดที่อยากให้รักมั่นคงและยืนยาวไปจนแก่เฒ่า ให้หมั่นทำห้าสิ่งนี้ร่วมกันเสมอ ไม่ว่าใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ในตอนนี้ มันอาจจะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกัน แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เราก็ไม่ควรมองข้าม แม้ว่าเราจะแต่งงานกัน มีลูกร่วมกันหลายปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีบางสิ่งที่เราควรรู้และเราก็ควรทำ เพื่อเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเรานั้น ยืนยาวจนแก่เฒ่านั่นเอง หนึ่ง จงทำชีวิตให้กลายเป็นเรื่องขำขันบ้างในบางวัน เพราะบางคู่อยู่ด้วยกันมานาน มันก็จะต้องมีบ้างในเรื่องของการปวดหัวหรือเครียด จงลองหาเวลาคุยเรื่องตลกขบขันกัน เพื่อเป็นสีสันในการใช้ชีวิต และสิ่งนี้จะทำให้คู่ของเราได้หัวเราะมีความสุขกัน การหัวเราะนั้นจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ สร้างความสุข และช่วยในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ ระหว่างคนสองคนได้ดียิ่งขึ้น สอง ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าร่วมกัน บางคู่ที่คบกันมานาน อาจจะจำวันครบรอบแต่งงานกันไม่ได้แล้ว แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าการที่ไม่เคยคิดจะใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน หรือทำอะไรด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นคุณทั้งสองควรหาเวลาอย่างน้อยที่สุดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง วางแผนที่จะออกไปฉลองกันเพียงแค่คุณสองคน อาจจะไปทานมื้อค่ำที่สุดแสนโรแมนติก หรือไปดูภาพยนตร์ที่ชอบด้วยกัน หรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพียงสองคนในบ้าน โดยฝากลูกๆไว้กับคุณย่าหรือคุณยาย เท่านี้มันก็เป็นการเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ของคุณได้มากแล้ว สาม จงเอ่ยคำชื่นชมกันอยู่เสมอ การได้รับคำชื่นชมเล็กๆน้อยๆ สำหรับความพยายามในการทำบางสิ่ง มันเป็นสิ่งที่ใครต่างก็ต้องการ แต่คนที่อยู่ใกล้ชิดกันนานๆ ก็มักจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป เพราะฉะนั้นการเอ่ยคำชื่นชมกันอย่างสม่ำเสมอ เมื่อชอบในสิ่งที่อีกฝ่ายทำให้ มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวขึ้นได้ เช่น ขอบคุณคุณมากนะ คุณทำงานหนักเพื่อครอบครัวมาตลอดเลย หรือคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน อะไรประมาณนี้ก็ว่าไป สี่ กล้าที่จะขอโทษเมื่อทำผิด คำพูดสำหรับคนสองคนที่พูดออกมายากที่สุด นั่นก็คือคำว่าฉันเสียใจ เมื่อเกิดอะไรที่ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าที่จะขุดคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดอีก และอย่ารอให้อีกฝ่ายเป็นคนที่กล่าวคำว่าขอโทษก่อน เมื่อใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว คุณทั้งสองต้องชั่งใจกันแล้วว่า ระหว่างความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อะไรสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นแล้วควรเก็บทิฐิของคุณเอาไว้ แล้วพูดคำว่าขอโทษอย่างสบายใจออกมา เพราะเมื่อเหตุการณ์นี้จบลง ไม่ช้าก็เร็ว เราต่างก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษ เพื่อให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปได้ ห้า รู้จักประนีประนอมกัน เมื่อคุณทั้งสองตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว ความต้องการของตัวเอง มันก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งแรกเสมอไป และบางครั้งมันอาจจะขัดกับความคิดของอีกฝ่ายได้ แต่เมื่อเกิดความคิดที่ไม่ตรงกัน มันเป็นเรื่องที่ดีที่ใครสักคนจะยอมถอย หรือผลัดกันทำในสิ่งที่แต่ละคนต้องการ เพราะคำว่าชีวิตคู่ มันจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ ต้องนึกถึงใจเขาใจเรา ประนีประนอมกัน แล้วชีวิตคู่ของคุณทั้งสอง จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น